ไอ้เหี้ยผมเจอปืนใหม่ อยู่ดีขี่ไปเจอตรงหมู่บ้านเลยอ่ะ ไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิเจอตรงบ้านหลังนึงที่มันเขียนว่า sheriff เป็นคุกอ่ะ น่ะ อื้อหือแหลมเลย แหลมแหลมเลยเอะ ยังไม่ชักนานจังวะ น้ำมันจะหมด ถ้าทางนี้มันมี ถ้ามันมีฐานนะโคตรหงุดหงิด ชิบหายแล้วกู มัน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  โอเคมันไม่มี อยู่นี่สักหนึ่งคืน ก็ยังไม่อยากเสียรีมูเวอร์แต่อยากเปลี่ยนเกมแล้วอะ เสียงเกมรถถังเลยวะ อาเบ หรือเปล่า ปิ้งหมาแซ่บๆ อืม มาดูว่าพวกซอมบี้ติดไรโต ไม่มีเหรอโอ้ดีจัง ปล้นง่ายหน่อย เดี๋ยวรีบวิ่งมาก่อนนะ What the fuck โอเคโอเค ไป เอาเบิ้ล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  เจอแล้ว มันไม่มีตัวไหนวิ่งออกมันมาแล้วของแท้แล้วว่ะ แม่งมีสองอยู่ในตัวไอ้สัตว์ เชี่ยไม่คืนแรงด้วย เชี่ยไม่ต้องแคร์อะไรแล้วไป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  ไปไปไป จิบจิตแค่อะไรใส่ได้ใส่ไปหมด ไปลักเด้อ ไฟฟ้าแดงมันที่มันมาตอนที่คุณยังไม่ถึงหมู่บ้านไอ้สัส เหี้ย โอ้โห บิดอย่าหยุดบิดอย่าหยุดเลย โอเคขอจบเพียงแค่นี้